ครับตอนนี้เราก็ตรวจขยายผลไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ แต่ยังไงก็ตามเรื่องนี้ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ที่ไม่ควรเกิดขึ้น มันเป็นความเห็นแก่ตัวของคนไม่กี่คนซึ่งจะทำความเดือดร้อนให้กับ ประชาชนคนไทยอื่นๆอีกมากมายนะครับเรามี การประกาศไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วว่าช่วงนี้อย่าเดินทางออกนอกประเทศ ปรากฏว่าสองสองสามรายนี้หรือยังมีอีกหลายรายด้วยเดินเข้าเดินออกเป็นว่าเล่นเลยผ่านช่องทางธรรมชาติแต่คือเข้าเข้าออกเมืองโดยผิดกฎหมาย ในส่วนของผมเองก็ได้ จี้ไปที่สสจ ที่ผู้อำนวยการสำนักควบคุมโรคในเขตนั้นว่าต้อง ให้ทำเสนอเรื่องดำเนินคดีให้แรงที่สุดนะครับ นี่เป็นเป็นสิ่งที่เรียกว่าทำร้ายบ้านเมืองนะครับ ไม่ไม่ควรไปสงสารไม่ควรไป ไปให้ความชื่นชมหรือว่าอะไรทั้งสิ้นทำให้ความเดือดร้อนมากมายเราจะเปิดประเทศเราจะผ่อนคลายมาตรการก็ต้องมานั่งทบทวนวิธีการใหม่อีกนะก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันสอดส่องดูแล เขาไม่ได้เข้าตามตอกออกตามประตูเขาใช้เส้นทางธรรมชาติเดินผ่านไปผ่านมาแบบนี้เนี่ยมัน แล้วพอเวลา ติดเชื้อมากๆอยู่ฝั่งนู้นก็เลยจะหนีกลับเข้ามาแต่ว่าไปอยู่ที่นู่นเป็นสิบวันเป็นเดือนอย่างเงี้ยก็เอาของฝากมาด้วยแบบนี้มันก็ลำบาก
จะมีการส่งรถชีว
ใช้ไม่ได้
จะมีการส่งรถชีวนิรภัยไปตรวจในพื้นที่เชียงใหม่
ฮะ โอ้ลงไป ก็นี่ไง งบประมาณใครอ่ะเงินภาษีใครอ่ะ ทำกันแค่นี้ ใช่ไหม แค่เห็นแก่ตัวแค่นี้เนี่ยโอ้โหต้อง เรียกว่าต้อง ขนไปแทบทุกอย่างที่มีอยู่เพื่อไปขยายผลเพราะว่า เขากลับมาแทนที่จะมาแจ้งนะ มากักตัวก็ไปยังไปเที่ยวห้างไปกินหมูกระทะไป หลับนอนไปอะไรโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยไม่ แล้วพอป่วยถึงถึงร้อง แล้วก็ไม่กล้าบอกความจริงว่าไปทำอะไรมาบ้างเนี่ย นี่ต้องชื่นชมทางตำรวจทาง ฝ่ายปกครองเขาต้องไปเอา ไอ้เซลล์ของโทรศัพท์ว่าวันไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่ที่ที่ แย่ครับ
การดำเนินคดีนี่ใช้มาตราไหนได้คะ
ทุกมาตรา ลักลอบเข้าเมืองผิดพรบโรคติดต่อนะครับ เอ่อ ไม่ปฏิบัติตามกฎควอรันทีนสิบสี่วัน นะครับไม่แจ้ง อะไรต่างๆนานาเนี่ยคนที่แม้กระทั่งคนโรงแรมที่ให้เขาพักเนี่ยอาจจะเข้าข่าย ผิดกฎหมายด้วยก็ได้เพราะว่าถ้ามีคนแปลกๆเข้ามาพักเนี่ยนะครับจะต้องถามแล้วก็จะต้องแจ้งให้ เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไป เฝ้าระวัง แต่ว่าตอนนี้เราก็ขยายผลไปเรื่อยๆแล้วนะฮะ